ไม่เลี้ยง บอกว่าไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง บอกว่าไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงดีกว่า อ่ะ ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงดีกว่า อ่ะ ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยง ใครจะไปเลี้ยง ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงดีกว่า ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงเลย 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 ไม่เลี้ยง <laughs> ไม่เลี้ยง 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 เอาไปปล่อยวัดดีกว่า ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงหรอก ไม่เลี้ยง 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 <laughs> ไม่เลี้ยง เอาไปปล่อยวัดดีกว่า เอา ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงหรอก เอา เลี้ยงไหมคะ มีใครจะเลี้ยงไหมคะ เลี้ยงไหมคะ ไม่เลี้ยง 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 ไม่เลี้ยงดีกว่า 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 ไม่เลี้ยง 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 ไม่เลี้ยงดีกว่า ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงเลย ไม่เลี้ยงเลย ไม่เลี้ยงดีกว่า ไม่เลี้ยง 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 กระพุง กระพุง ไม่เลี้ยง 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 ไม่เลี้ยงดีกว่า